และครั้งนี้เราโชคดีที่ประสบผลสำเร็จ ดึงเธอขึ้นมาบนเรือได้ ท่ามกลางเสียงตะโกนอึกทึกของผู้ติดตามดู เธอเหนื่อยล้าจนหมดแรงและหวาดกลัวแต่ไม่บาดเจ็บ ขณะเดียวกันเรือทั้งหมดไปรวมตัวกันอยู่ในระยะไกล และเราเห็นว่าพวกที่อยู่บนเรือกำลังตกใจเป็นอย่างมาก ต่างปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดี ไม่ให้เวลาพวกเขาไตร่ตรองมากไปกว่านี้ ซึ่งเราคาดว่าอาจไม่เป็นผลดีแก่เรา โดยทันทีเราพายเรือมุ่งหน้าไปหาพวกเขา กัปตันกู๊ดยืนอยู่ที่หัวเรือ เปิดหมวกรูปสามเหลี่ยมบนศีรษะอย่างสุภาพไปทุกทิศทาง